สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง แอล เจ Channel มาพูดคุยกันหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี ระหว่างทีมนักตบสาวไทยและทีมเกาหลี โดยอันดับโลกของไทยนั้นอยู่อันดับที่ สิบสาม ส่วนเกาหลีอยู่ที่อันดับ สามสิบแปด ของโลก เรามาดูผลงานการแข่งขันของทั้งสองทีมนะครับ ในนัดที่ผ่านมาว่าผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนที่จะมาเจอกันเริ่มด้วยทีมเกาหลี ในนัดที่ผ่านมานั้นผลงานมีดังนี้นะครับ โดยนัดที่หนึ่งนั้นเกาหลีแพ้ให้กับอิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซต นัดที่สองแพ้ให้กับโปแลนด์ หนึ่งต่อสาม นัดที่สามแพ้ให้เยอรมนี สองต่อสาม นัดที่สี่แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม นัดที่ห้าแพ้ให้กับโคลัมเบีย สองต่อสาม เซต เรามาดูผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาของทีมนักตบสาวไทยกันนะครับว่าเป็นอย่างไร โดยนัดที่หนึ่งนั้นแพ้ให้เยอรมนี ศูนย์ต่อสาม เซต นัดที่สองแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซต นัดที่สามแพ้ให้กับอิตาลี หนึ่งต่อสาม เซต นัดที่สี่ชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซต และนัดที่ห้าชนะสโลวีเนีย สามต่อศูนย์ เซต ถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาของเกาหลีแล้วเนี่ยคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเป็นเกมที่สูสีมันแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังแอบคิดว่าวันนี้ยังไงเกาหลีก็น่าจะได้เซตจากทีมนักตบสาวไทยด้วย เรามาดูรายชื่อ หก คนแรกของทีมนักตบสาวไทยนะครับ ก็นำทัพมาโดยพรพันธ์ ทัดดาว อัชราพร ธนัชชา จรัสพร และวิภาวี เริ่มเกมมานะครับ เป็นเกาหลีที่ได้แต้มแรกไปก่อนนะครับ จากการเสิร์ฟออกของทีมนักตบสาวไทย และรูปแบบเกมในช่วงต้นเกมนะครับ สี่ถึงห้า คะแนนแรกเนี่ยเป็นเกมที่สูสีกันมากนะครับ ผัดกันลุกผัดกันรับ แล้วก็ผัดกันได้แต้มไป แต่พอถึงช่วงคะแนนที่ แปด หรือที่ เก้า เนี่ยทีมไทยก็ไม่ปล่อยให้รูปเกมมันสูสีกันไปมากกว่านี้นะครับ ก็เป็นทีมไทยที่ทำได้ดีกว่า ก็เอาชนะไปได้ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ คะแนน ในเซตที่สองนะครับ เกาหลีก็ยังทำแต้มมาสูสีกับไทยนะครับ จนมาเสมอกันที่ สี่ต่อสี่ หลังจากนั้นทีมไทยก็ทำแต้มทิ้งห่างออกไป ไปเป็น เจ็ดต่อสี่ ทางโค้ชของเกาหลีก็ได้ขอเวลานอกนะครับ แต่ทางทีมเกาหลีก็ยังไม่สามารถทำแต้มมาตีตื้นไทยได้นะครับ ในเซตนี้เนี่ยทางทีมไทยก็ได้เปลี่ยนนุสราลงมาแทนพรพันธ์ด้วย และในช่วงท้ายเซตที่สองนะครับ ไทยนำเกาหลีอยู่ที่ ยี่สิบสามต่อสิบห้า ทางโค้ชด่วนก็ได้ตัดสินใจส่งผู้เล่นอีกคนหนึ่งลงมาซึ่งเป็นคนที่แอดอยากให้ลงมากนั่นก็คือไก่วิมลรัตน์ ลงมาแทนจรัสพรครับ แล้วก็ทำแต้มได้ด้วยคนที่เซตบอลให้ก็คือนุสรานั่นเองครับ จบเกมในเซตที่สองครับ ทีมนักตบสาวไทยก็เอาชนะเกาหลีไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ในเซตที่สามนะครับ ทีมเกาหลีก็ยังทำแต้มเกาะติดทีมไทยมาได้เรื่อยๆนะครับ จนถึง แปดต่อแปด หลังจากนั้นทีมไทยก็ทำแต้มฉีกทิ้งห่างออกไปตลอดนะครับ และในช่วงท้ายเกมนะครับ ทางโค้ชด่วนก็ได้ส่งไก่วิมลรัตน์ลงมาอีกนะครับ ซึ่งก็ทำได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟ การตบ แล้วก็หยอดทำให้ในเซตที่สามเนี่ย ทีมนักตบสาวไทยก็สามารถเอาชนะเกาหลีไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบหก จบเกมทีมนักตบสาวไทยสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปด้วย สามต่อศูนย์ เซต พอจบเกมนะครับ แอดก็ไปดูสถิติ เฮ้ย มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับผม เกาหลีทีมที่เจอสหรัฐ เจอเยอรมัน พอมาเจอไทยก็แพ้ทางไทยไปเลยครับ คือเกาหลีวันนี้บล็อกบอลไทยไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็วันนี้ทีมนักตบสาวไทยเนี่ยมาดีกันทุกตำแหน่ง บอลเสิร์ฟของทัดดาว อัชราพร แล้วก็พรพันธ์เนี่ยคือดีมาก เสิร์ฟให้ตั้งบอลได้ยาก ไทยเราบอลรับดีมากช่วยกันรับดี แล้วก็วันนี้ก็คือไทยดีทุกตำแหน่งครับ เล่นดีทุกตำแหน่ง และวันนี้เกาหลีไม่เหมือนกับที่แอดคิดไว้ก็คือคิดไว้วันนี้ก็คือจะต้องสูสี ก็อาจจะได้เซตจากไทยด้วยที่ดูจากสถิติที่ผ่านมานะครับผม ส่วนแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ